ขอธรรมะสวัสดีกับนักเรียน ทุกๆคน วันนี้วิชาพระพุทธศาสนา ชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 เรื่อง เบญจธรรม 5 ประการ เบญจธรรม 5 ประการนั้นก็จัดอยู่ในโอวาทหัวข้อที่2นะ เรื่องของการทำความดีนะ ในคลิปนี้นะ ของนักเรียนป.6 นะซึ่งพระอาจารย์ก็ได้ สอน ใน Google Meet ไปแล้วนะ วันนี้ก็คงจะมาสรุป รายละเอียด อีก เป็น เล็กน้อยนะ เบญจธรรม 5 ประการ ข้อที่ 1 ก็คือ ความมีเมตตา 2 มีสัมมาชีวะ 3 มีกามสังวร 4 มีสัจจะ มีการพูดจริง มีวาจาจริง ไพเราะ และ 5 การมีสติสัมปชัญญะ รู้ตัวทำอะไรคิดอะไรพูดอะไร ดังที่จะให้นักเรียนได้เห็นภาพ ว่าเบญจธรรมข้อที่1เนี่ยความมีเมตตากรุณาอย่างเช่นหญิงสาวคนหนึ่ง นำอาหารไป เลี้ยงสุนัขจรจัดนะอย่างเนี้ย ถามว่าเธอมีเมตตากรุณาไหมนะก็ต้องมีนะ ส่วนเบญจธรรมข้อที่2สัมมาอาชีวะ เราจะเห็นดังภาพนั่นก็คือ อาชีพแม้จะเป็นอาชีพ คนรายได้น้อยนะ เด็กทำขนมนะ ขายกล้วยทอดกล้วยแขกนะเป็นยามเป็นรปภ.อย่างเงี้ยนะก็ขอให้ อยู่ในหลักของกฎหมายในศีลนะในธรรมนะ ก็ ถือว่าเป็นสัมมาอาชีวะนะ เบญจธรรมข้อที่3การสำรวมใน เรื่องกาม คำว่ากามก็คือมีความยินดีนะ ความรักความใคร่นะใน สามีภรรยาคนที่มีคู่ครองแล้วก็ไม่ควรจะไปแย่งชิงคู่ครองคนอื่น หรือนอกใจภรรยาสามีของตน เบญจธรรมข้อที่4คือเรื่องสัจจะนะสัจจะ คือความจริง นะ มีวาจาจริงพูดจริงทำจริงนะ พูดจา ไพเราะสุภาพมีคะมีขา มีครับมีหม สวัสดีครับเป็นต้น นะ ทำผิดอะไรกันไปก็ขออภัยกันบ้างนี่เขาเรียกว่า เป็นคนมีสัจจะ และประการ สุดท้ายข้อที่5ก็คือ มีสติสัมปชัญญะให้ สติ จะคิดจะพูดจะทำอะไรให้มีสตินะ ถ้าเราพลั้งเผลอ เผลอเรอแม้แต่ขับรถ ไม่มีสตินะก็พลาดนะ เกิด อุบัติเหตุได้สุดท้าย นะก็จะมีคำถามกับนักเรียนว่านักเรียนมีเบญจธรรมข้อไหนบ้างนะ สำหรับในตัวเรานะ ให้ลองไปดูที่เรามีเมตตามีกรุณาไหมนะ ดังนี้เป็นต้น ส่วนสุดท้ายอีก ย้ำอีกก็คือเรื่องของ การบ้านนะ ในคลิปนี้ให้นักเรียนเนี่ยไปสรุป ความรู้ จากที่ ได้รับความรู้ในเรื่องของเบญจธรรมทั้ง5ข้อเนี่ยนะเอามาเขียนลงใส่กระดาษแล้วก็ ถ่าย คลิปมาส่งให้ส่งถ่ายเป็นภาพมาส่งมาให้พระอาจารย์นะ ท้ายนี้ก็ ขอให้พวกเรา สุขภาพแข็งแรง และปลอดภัยจากโควิดนะ พยายามอย่าไปติดต่อ นะพบปะผู้คนนะสุ่มเสี่ยงนะ ขอให้เราปลอดภัย นะธรรมะสวัสดี